มากเลยพี่เต้ย
อืม
มีแต่ตัวแม่แล้วบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็มึงไม่ได้ค่ะ
ไลฟ์นะ
ไลฟ์ทำไมบอกว่ามันไม่เซอร์ไพรส์
เอาไม่ทันละ
พี่ฟ้าไลฟ์ในรถอีกแล้ว
ใน IG
นอน
เอา โอเค
แดด
สินเชาสวัสดีค่ะคุณหมอ Hi my younger sister. Hi everyone. Hi my interfan. How are you today? วันนี้ไปเจอกันได้นะคะที่ Big C
เอ็กซ์ตร้าพระรามสี่
Extra พระราม
พระรามสี่
4 Extra พระราม 4 เจอกันได้นะจ๊ะ
พระรามพระรามนั่งอยู่ข้างหน้า
วันนี้เราไปงานที่เป็นงาน
อะไรวะ
เปิดตัว
มันเป็นงานอะไรนะ
ยุนลีโอ
Unilever
Home Care Fair
Home Care Fair นะจ๊ะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะคะกับ Sunsilk X อิงฟ้านั่นเองนะจ๊ะ ก็สามารถที่จะไป F กันได้สินค้ามากมายเลยนะคะในวันนี้ ซึ่งพี่ฟ้าก็จะไปเจอทุกคนด้วยนะคะ ไม่ใช่พี่ฟ้าสิสิโปไปด้วยนะมันเนี่ย วันนี้ลูกออกงานไปสิโปนะ ชูก้าชูก้าลูนเดี๋ยวต้องทำอย่างงี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันพูดว่าอะไรนะ ชูก้า ชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเอ้ยชูก้าชูก้ารูนฉันเธอเองไม่มีแฟนหัวใจของเธอเราขอนะ งงง inter fan งง หน้ายังบวมอยู่วันนี้ขอสองอย่างขอสองอย่างจริงๆถ้าเจอพี่ฟ้าอย่าแซว หนึ่ง หน้ามันยังไม่หายยุบบวมมันยังบวมอยู่นะคะหลายๆคนงงว่าแบบเอ้ยพี่ฟ้า ไปทำอะไรมาเนื่องจากว่าเวลาทำสวยของพี่ฟ้ามันมีน้อยนิดจริงๆเราก็เลยเหมือนแบบดูแลเรื่องของ skin แบบเรื่องหน้าเพราะว่า ด้วยความที่พี่ฟ้าแต่งหน้าทุกวันจริงๆแต่งหน้าทุกวันมากๆแล้วก็บางทีแบบล้างเครื่องสำอาง ทำเวลาที่เราแบบ ล้างหน้า สมมติเลิกงาน6 โมงอย่างเงี้ยล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าต่ออย่างเงี้ย ติดหลายวันมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเมคอัพมันค้างแล้วล้างไม่เกลี้ยงก็ทำให้เหมือนแบบเป็นผด อยู่ช่วงหนึ่งจะมีตอนที่ไปถ่ายซีรีส์แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง ที่มันจะเห็นช่วงครึ่งหน้าชัดมากแล้วผดขึ้นเต็มหน้าเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นแบบในฉากนั้นก็เลยรู้สึกไม่ได้แล้วก็เลยต้องไป ขอ ทำแบบ skin หน่อยแล้วพอมีเวลานิดเดียวก็เลยคุณหมอเลยจัดเต็ม มากๆ จัดเต็มเลยทั้งแบบทำให้หน้ามันใสขึ้น ผดสิวต่างๆอะไรเงี้ยก็เลย เบาลงไปเยอะมากๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังคงบวมอยู่เพราะว่าพี่ฟ้าแบบทำหลายรายการมากๆเลย ฉีดอะไรเงี้ยช่วย เพราะว่าถ้าเป็นการบำรุงผิวอย่างเดียวตอนนี้คือช่วยพี่ฟ้าไม่ทันเพราะว่าต้องใช้หน้าทุกวันจริงๆอะไรเงี้ยช่วยไม่ทันเราก็เลยต้อง ใช้แบบ เทคนิคการดูแลแบบ skin ของคุณหมอช่วยเข้ามาอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผิวหน้าดีขึ้นมาก ขึ้นมากจริงๆก็เลยรู้สึกโอเคแต่หน้าพี่ฟ้ายังบวมอยู่ทุกคนก็ยังไม่ต้องตกใจนะคะถ้าได้เจอพี่ฟ้าในวันนี้ มันจะบวมตรงแก้มนี่แหละ ว่าแก้มมันเยอะแล้ว มันจะบวมหนักกว่าเดิม แล้วก็อย่างที่สองถ้าเจอกัน อย่าแซว ทรงผมหนูนะ ครั้งแรกกับการทำผมอย่างนี้ ติดโบ ไม่งั้นอย่าแซวหนูนะห้ามแซวหนูนะเจอหนูห้ามแซวหนูนะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าแบบ ติดโบดีไหมด้วยความที่แบบว่าพอเราโตใช่ไหมเราจะทำผมอะไรเงี้ยแล้วเราจะเขินนิดนึงคนเข้าใจไหม ว่าหนูอายุ 2.8 ขวบแล้วหนูจะทำผมเงี้ยหนูเขินไง พระราม 4ค่ะ Big C Extra พระราม 4มาเจอกันได้นะคะตรง Big C นะ
ไม่พระรามสอง
เอ้ยพระ สรุปพระรามอะไร ดีๆ
พระรามสี่
พระราม 4แต่พี่ซันบอกว่าอย่าเพิ่งไลฟ์ให้เก็บไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับ ที่หน้างาน แต่ว่าหนูอยากอวดไง มีแฟนคลับที่ไม่ได้ไป งานนะรู้นะ อยากอวดไง
อืม จริง พี่เต้อยากได้ผ้าห่ม
หนาวเหรอ
เล็กๆแม่
เนี่ยข้างหลังมี
หนูอยากมี feel ห่มผ้าเฉยๆแต่หนูอยากหนาวเปิดแอร์หนาวๆแต่ว่าห่มผ้า
เป็นเหมือนฉัน เปิดแอร์ประมาณ
ตัวเล็กเหรอ
10 19 20แล้วก็ขดอยู่ในผ้าห่ม
พี่เต้ยวันนี้หนูใส่รองเท้าสีฟ้าแบบที่หนูบอกพี่เต้ยมาด้วยนะ
เหมือนมี ใครดู Show Me Love แล้วบ้างคะ EP 2 ใครยังไม่ได้สมัคร member Grand TV รีบไปสมัครเป็นสมาชิก เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูใน EP 2 แล้วก็ทุกๆ EP หลังจากนี้นะคะ ใครดูแล้วบ้าง ไหนบอกสิ สนุกไหมชอบฉากไหน
อันนี้คือ
แล้วก็อยากให้เราปรับ อยากให้เราอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ
อันนี้คือ เนี่ยที่เซนหนูเคยไปกินไอเนี้ย เย็นตาโฟตรงหน้าพระหฤทัย
ปวดแก้มมันตึงมากตึงมากจริงๆตึงตรงนี้
ใช่อร่อยมาก หนูกินตั้งแต่สมัยหนูเด็กๆนั่งรถเมล์34 36อะไรมา
กี่ปีแล้ว40 ปีแล้วป่ะ
โอ้โห พี่เต้ยหนูมาตั้งแต่หนูอยู่ป
ดูแล้วค่ะน่ารักมาก
.4 ป
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายความไปเรื่อยๆว่ามีนา
.3 ป .4 มาซื้อของไปขายที่รังสิต
เบื้องหลังของมีนา เบื้องหลังของเชอรีนและแต่ละคนจะมีปัญหาแตกต่างกันออกไป
แบบ แบบ
ปัญหาในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็จะค่อยๆแบบขยายให้มันกว้างมากขึ้น ในตัวมีนาแล้วก็น้องชายครอบครัวอะไรเงี้ย มันส่วนตัวมีนาเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำของความแบบ จนกระจุกทุกกระจายของคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ย บางทีมันก็ต้อง เด็กผู้หญิงคนนึงที่มันจะต้องแบบ ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะให้แม่และน้องน้องได้เรียนต่อให้น้องแบบสบาย ให้แม่สบายก็ต้องผันตัวเองมาอยู่กรุงเทพ เพื่อที่คิดว่า เพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนมากก็จะคิดว่าการมาอยู่กรุงเทพคือการที่เรามาหางานทำได้เยอะที่สุด จะมีเงินส่งมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนให้เห็นแบบนั้นก็ลองดูต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่สมัครmember แกรนทีวีไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าไปดูในช่องแกรนทีวีเขามีลงคลิปที่บอกหรือว่ามีวิธีการบอกในการสมัครหรือว่าสมัครยังไงนะจ๊ะ Hi, my interfan. I just talk about member การทีวี because if you don't สมัครภาษาอังกฤษอะไร
สมา
สมัคร <laughs> If you don't สมัคร
Subscribe member
เข้าไปอยู่ใน
<laughs> Subscribe member Grand TV you can watching Show Me Love series Mina Sherlyn you know.
ใครที่อยู่ใน
เพิ่มเวลาแต่ละตอนได้ไหม เดี๋ยวพี่ฟ้าจะนำไปนำเสนอกับทาง ผู้ใหญ่อีกทีหนึ่ง
พี่เต้ยพรุ่งนี้มีแต่ work อย่างเดียวใช่ปะ
แต่แอบเสียดายคนที
งั้นไปทำฟัน
่สมัครไม่เป็นทำยังไงดี จริงๆมีวิธีบอกเยอะมากๆเลยนะในทางการทีวีก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะ ว่าแบบขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ไม่แน่ EP 3 4 5 6 หลังจาก EP 2 ไปอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เนื่องด้วยว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดมากๆในการถ่ายในการทำอะไรก็แล้วแต่ใน Show Me Love มันค่อนข้างแบบกระชั้นชิด ก็เลยอาจจะ ตัดออกมาแล้วมันดูอาจจะ เวลาน้อยไปนิดแต่ว่าเดี๋ยว 3 4 5 6 7 8 หลังจากนี้อาจจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น มีเวลาในการที่จะตัดแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะเรียบเรียงมากขึ้น ที่ทุกคนบอกว่าแต่ละ EP มันจบเร็วแสดงว่ามันสนุกใช่ไหมล่ะ บ้านคู่อิงลอดมีกลุ่มให้เข้าสำหรับใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวเขาจะช่วยสมัครให้นะคะ ลองทักไปถามบ้านคู่อิงลอดดูได้นะเผื่อเข้าไปในกลุ่ม Today is my birthday นะพี่ฟ้า can you wish me happy birthday? Happy birthday to you guys. Have a nice day for you. Enjoy and happy. สวัสดีพี่ออฟนะคะ สวยขอบคุณครับ Hi พิชชี่ กลับไปยัง
พี่เต้ยบีมันเป็นตัว B อะไรนะ BEE ป่ะ
บีมอะไรนะ
Thank you so much นะ
คนชื่อบีม
my sister
BEAM
ผมยาวไวจังก็นี่ไง บอกแล้วว่าให้ใช้ซันซิลสูตรสีเขียว จริงๆ ผมพี่ฟ้ายาวไวมาก เนี่ยถ้าไม่ได้ทำเป็นเป็ดนะ เป็นเป็ดน่ะ ถ้าไม่ทำเป็นเป็ดน่ะทำเป็นตรงๆน่ะ มันจะยาวมากเห็นไหม จากตอนแรกน่ะ สั้นเท่านี้ ตอนนี้นี่ยาวเท่านี้ แค่ประมาณ 2-3 เดือนเอง ยาวไวมาก ซันซิลสูตรสีเขียวไปใช้จริงๆ นี่พูดจริงนะ เมื่อวานใครดูไลฟ์พี่ฟ้ากับหนูดีบ้างชอบไหมดีใจที่ทุกคนได้รู้จักน้องมากขึ้นได้เห็นมุมมอง ของหนูดีมากขึ้น เต็ม TikTok เลยก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกันไปตัดลง ให้คนที่ไม่ได้อยู่ในไลฟ์ได้ดูด้วยอะไรเงี้ย มีนาตัวเล็กใช่ไหมในเรื่อง ต้องพูดอย่างนี้ด้วย character ของมีนามันจะไม่ได้มันแทบจะไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยแต่ว่าทุกคนที่เราเข้าฉากเข้าซีนด้วยอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เป็นผู้ชายคือผู้ชายก็ส่วนมากก็จะตัวสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่น้องๆเข้ากลุ่มเพื่อนหรือเข้ากลุ่มใครก็แล้วแต่มีนามันจะไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยแต่ทุกคนก็คือจะได้ใส่อย่างน้อยก็มีส้นนิดนึงเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบจากที่เราตัวเล็ก กว่าน้องๆแล้ว ก็มีนาก็ตัวเล็กลงไปอีก เห็นละเห็นฉากหนึ่งที่ พี่อะไรนะบอม
ปอม
พี่ปอมแล้วก็ ชาลอตแล้วก็พี่ฟ้าเดินออกมาพี่ฟ้าดูตัวเล็ก มอง เฮ้ย จะเอาซะบอเงี้ย จะมีเรื่องซะบอ ทั้งที่ตัวเล็กมาก น่ารัก มีนาให้หน่วยเป็นก้อน <laughs> มีคนบอกน่ารักมากมีนามีหน่วยเป็นก้อนนะคะ มีก้อนตรงนี้ ก้อนกลมๆตัวเล็กมากตัวเล็กจริงๆดูตัวเองในดู ย้อนหลังก็ได้ ตัวเล็กจริงว่ะ มันมีหลายฉากมากๆเลยที่ยังไม่ได้เอาออกมา ไม่รู้ว่ามันจะถูกตัดหรือว่ามันจะถูกดึงกลับมาเป็น flashback แต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีฉากที่มันน่ารักมากๆกับน้องชาย กับตุลอะไรเงี้ย ทุกคนอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะคะกับ YouTube Premium สมัครเป็น member เนอะอยากให้ทุกคนสมัคร เพราะว่า นั่นก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูผลงานของพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆทุกคนที่เราตั้งใจกันมากๆจริงๆ ในเรื่องก็คือความเป็นมีนามันตัวเล็กแต่ว่าใจมันใหญ่มาก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มาก ฟันเราไม่บิดแล้วนะ ฟันไม่บิดแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ล้อเราแล้วนะ ให้คุณหมอเจียฟันมา คุณหมอแอบขำนะ บอกว่าที่ฟันบิ่นคือไม่ได้นอนกรนไม่ได้นอนกัดฟันแต่อย่างใด แต่ว่าหนูหมั่นเคี้ยวไอ้เกี๊ยวแล้วหนูกัดฟันแรงไปหน่อยมันก็ดังเบ๊ะหลุดออกมา ฟันบิ่นเลย หมอขำยาย I talk about yesterday ปะที่ไปทำฟัน Yesterday I'm go to doctor teeth and doctor asked me why my teeth บินภาษาอังกฤษเลย
My teeth is broken.
Is broken, is broken, alright, is broken because when doctor asked me, you sleep and alright, and me say no because me play my dog is เกี้ยว <laughs> Play my dog is เกี้ยว and me
มันเขี้ยว
มันเขียวมันเคี้ยวเกี่ยวมันเคี้ยวภาษาอังกฤษอะไรอะ My teeth is broken
A little bit broken.
because me play เกี้ยว Doctor love me ha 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 you so funny you understand? You understand me? Understand, please. Please understand. Thanks for translate, my queen. You're welcome.
พี่ซันวันนี้เกี๊ยวมาปะ
อืม
เกี๊ยวมาปะ
ไม่มาเราเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
อ๋อใช่เกี๊ยวเพิ่งฉีดวัคซีนมา
อืมคือค่ะ
ต้องตรงไปข้างใน ไม่เข้าซ้ายเลยไปข้างใน
ไม่มันเข้าตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่มันให้เข้าทางนู้น
ถึงแล้วนะทุกคน Big C Extra พระราม4เจอกันนะชูก้าชูการูนถ้าวันนี้เธอว่าง เวลานี้ขับรถมาหาเราสิชูก้าชูการูนบ๊ายบาย Have a good day guys. Love you. See you next live.